เฮ้ยกับสวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็จะมา spoil anime เรื่อง Fugou Keiji Balance:UNLIMITED ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ ก็คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ถ้าคิดถึงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ เออ คอมเมนต์ด้วย อืม แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหรือเสียนาฬิกาใดๆ เราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่า Let's go ความเดิมจากตอนที่แล้ว ฮารุได้ถูกไหว้วานจากหัวหน้าให้ไปทำงานที่ฮ่องกงพร้อมกับไดสึเกะ ก่อนที่จะไปกัน ไดสึเกะก็ได้พาฮารุมาพบกับคุณย่าที่บ้าน ทั้งสามคนก็คือไดสึเกะ ฮารุ แล้วก็เป็นจะเป็นพี่สาวของไดสึเกะนะครับ ไม่พี่สาวก็น้องสาวเนี่ยแหละครับ ที่ตอนที่แล้วเขามาช่วยในการสืบสวนคดีก่อนนะครับ ผมได้บอกชื่อเธอผิดไปจริงๆแล้วเธอเป็นไม่พี่สาวก็น้องสาวนั่นแหละครับ เรื่องที่บอกผิดไปผมก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะการที่มาหาคุณย่าในครั้งนี้ก็ทำให้เรานั้นได้รู้ว่าไดสึเกะนั้นเคารพคุณย่าเป็นอย่างมาก จากนั้นทั้งสองก็ได้ออกเดินทาง ฮารุได้นั่งรถไฟไป ระหว่างที่ฮารุนั้นได้นั่งรถไฟไปเขาได้ไปพบกับผู้โดยสารคนหนึ่งที่นั่งข้างเขาดูเหมือนว่าจะเป็นเด็กอยู่เลย ฮารุได้แบ่งของกินให้ ก่อนที่จะพูดคุยกัน คุยกันจนรถไฟขบวนนี้ได้ถึงที่หมาย ฮารุเมื่อถึงสถานีเขาก็ได้ลงจากรถไฟออกมาหลังจากที่ฮารุลงจากรถไฟมาก็ได้เกิดเสียงเตือนภัยเกิดขึ้น และให้ทุกคนนั้นอพยพออกไปจากสถานี ฮารุที่สงสัยก็เลยเข้าไปถามรปภว่ามันเกิดอะไรขึ้น พร้อมกับแสดงบัตรตำรวจและขอเข้าไปดูในสถานที่เกิดเหตุ รปภคนนี้ได้เล่าว่า ตอนนี้ได้เกิดเหตุคนร้ายจับผู้โดยสารเป็นตัวประกัน และเมื่อฮารุได้เข้ามาที่สถานที่เกิดเหตุก็ได้พบกับเด็กชายคนนั้นที่นั่งคุยกับเขา เด็กคนนั้นได้จับคุณป้าเป็นตัวประกัน และฮารุก็ได้ถามไปว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น แต่เด็กคนนั้นก็แกล้งทำเป็นไม่รู้จักเขา แถมเด็กคนนี้ยังถ่ายทอดสดขู่คุณป้าอีก แล้วก็ยังมีเสียงบ่นจากคุณป้าว่าเขานั้นต้องรีบไปดูคอนเสิร์ตวงที่เขาชอบ แล้วก็พวกติ่งนั่นเองนะครับ เมื่อฮารุเข้าไปเจรจาไม่สำเร็จก็เลยเดินกลับมา แล้วก็ไปพบกับแผนกสืบสวนที่หนึ่ง ซึ่งนำทีมโดยรุ่นน้องของเขา ฮารุก็ได้บอกข้อมูลเกี่ยวกับคนร้ายให้แผนกสืบสวนที่หนึ่งได้รู้ พร้อมกับอธิบายไปว่าที่เขารู้นั้นเพราะว่าเขานั่งข้างเด็กคนนั้นมาจนถึงสุดทางสถานีเด็กคนนั้นไม่กล้ายิงใครหรอก พร้อมกับภาพ flashback ของฮารุ และมันก็ทำให้เรารู้ถึงอดีตของฮารุก่อนที่จะมาอยู่ในแผนกอาชญากรรมสมัยใหม่ ฮารุได้ทำภารกิจเข้าไปจับกุมคนร้ายที่กำลังปล้นธนาคารอยู่ และได้เกิดการยิงปะทะกันเกิดขึ้น คนร้ายได้ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส แต่ก็มีพนักงานหยิบปืนของคนร้ายขึ้นมาขู่ให้ฮารุถอยออกไป ที่จริงแล้วเธอนั้นรู้จักกับคนร้ายมาก่อน เธอนั้นพยายามจะช่วยคนร้ายฮารุที่ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยยิงพนักงานคนนั้นไป และมันก็เป็นปมในใจของฮารุ และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นออกจากแผนกสืบสวนที่หนึ่ง ด้วยความรู้สึกผิดทั้งปวง ก่อนจะไปฮารุได้ขอเข้าร่วมในการจับกุมคนร้ายด้วย แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ ฮารุจึงเดินออกมาจากสถานที่เกิดเหตุ และก็ได้พบกับคัมเบะไดสึเกะที่มารอรับเขา และก็ให้มานั่งในรถเพื่อดักฟังกลุ่มแผนกสืบสวนที่หนึ่งคุยกัน และมันก็ทำให้เรารู้ว่าแผนกสืบสวนที่หนึ่งคิดจะใช้มือสไนเปอร์ยิงคนร้ายให้เสียชีวิต จากนั้นก็ไปจับกุมคนร้ายและช่วยตัวประกันออกมา ฮารุที่ไม่เห็นด้วยกับแผนในครั้งนี้ เขาจึงขอให้คัมเบะไดซึเกะพาเขาเข้าไป และนี่ก็เป็นวิธีการเข้าไปของคนรวยนะครับ
行くぞ。
ฮารุและไดซึเกะก็ได้เข้ามาในสถานีรถไฟได้สำเร็จ ก่อนที่จะได้ดูสถานการณ์ว่าเป็นยังไง ตอนนี้คนร้ายกำลังถ่ายทอดสด และตำรวจก็ได้จับภาพไว้ด้วย และมันก็ทำให้เรารู้ว่าคนร้ายนั้นกำลังเรียกยอดวิวอยู่นะครับ ก็เหมือนแบบ คนเป็นสตรีมเมอร์ไปไลฟ์สดก็จะได้เงินอะไรประมาณนี้แหละครับ ฮารุก็ได้ขอให้ไดซึเกะนั้นช่วยอีกครั้งเพื่อจะได้เข้าไปในสถานที่เกิดเหตุได้ใกล้ขึ้น ไดซึเกะก็จัดให้ ก่อนอื่นก็ต้องจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดก่อน ชำระเงินเสร็จสิ้น ยอดคงเหลือ Unlimited วิธีที่ใช้ก็คือการใช้ระเบิดควันนะครับ จากนั้นก็วิ่งฝ่าลงตีนเข้าไป จากนั้นก็ใช้เลเซอร์ตัดกระจกหน้ารถไฟออก แล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องคนขับ ซึ่งตรงจุดนั้นก็จะเป็นจุดหลังคนร้ายพอดี เมื่อแผนกสืบสวนเห็นฮารุก็ได้สั่งให้เขานั้นยิงคนร้ายซะ แต่ฮารุก็ไม่ทำ และให้พ่อบ้านของไดซึเกะค้นหาดูอีเมลของคนร้าย ซึ่งพ่อบ้านก็เป็น เอ ไอ นะครับ สามารถให้ข้อมูลได้ ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ว่าคนร้ายนั้นต้องการใช้เงินในการผ่าตัดน้องสาวในการรักษาค่าพยาบาลเองนะครับ จากนั้นก็ได้มีเสียงเกิดขึ้น เสียงเพลงนะครับ ไม่ใช่เสียงปืน และมันก็ทำให้พวกคุณป้านั้นลุกขึ้นขัดขืนคนร้ายนะครับ ซึ่งเพลงที่ถูกเปิดขึ้นก็เป็นวงไอดอลที่กำลังจะแสดงอยู่นะครับ ด้วยพลังของติ่งก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วล่ะ จากนั้นไดซึเกะก็เข้าไปหา พร้อมกับบอกคนร้ายไปว่าเงินค่ารักษาของน้องสาวอ่ะเดี๋ยวเขาจัดการให้เอง จากนั้นก็ได้เข้าไปจับกุมคนร้ายพร้อมกับบอกให้ยอมจำนนซะ คนร้ายที่มีปืนปลอมอยู่แล้วก็ไม่รู้จะทำไง และก็ด้วยข้อเสนอที่ดีขนาดนี้ก็เลยจำยอมจำนน และแล้วคดีนี้ก็จบลง ก็จบกันแล้วครับสำหรับการ spoil anime เรื่อง Fugou Keiji Balance:UNLIMITED ตอนที่ สาม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันบ้างหรือเปล่า ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้มากเลย ถ้าอยากให้ผมทำต่อแล้วก็ ขอสักหนึ่งร้อยไลค์ผมก็พอใจแล้วครับ และหากคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วย สามารถโต้แย้งใต้คลิปได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย